สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันที่กาดมณีครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับผมจะไปหาอะไรทานที่นั่นเนาะก็คือเป็นกาด นัดแล้วก็เป็นกาดเหมือนมีร้านค้าเนาะแล้วก็มีอาหารเนาะบรรยากาศสวยงามครับ
ท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงกาดมณีแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ที่จอดรถเนาะก็คือที่จอดรถนี้กว้างขวางมากครับท่านผู้ชม ตรงนี้เปล่าก็คือจอดรถได้หลายสิบคันเลยครับบริเวณตรงนี้ ตอนนี้ก็ 5:30 แล้วครับ นี่ก็คือทิวทัศน์ข้างหน้าครับ จุดไฮไลท์ก็คือจุดน้ำตกข้างหน้านะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะมีแค่มีอะไรให้เรานั่งครับท่านผู้ชมซื้อ ข้าวซื้อของซื้ออะไรมาทานแล้วนั่งกินกันได้ครับ เดี๋ยวยังไงจะลองพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปดู อาหารเนาะมีขายอะไรบ้างแล้วกันครับผม ตอนนี้อากาศกำลังดีแล้วครับท่านผู้ชม ก็ไม่ไกลจากแอร์พอร์ต มากครับท่านผู้ชม เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะเลี้ยวขวาครับตรงแยกแล้วก็ ผ่านมาอีกประมาณสัก200 เมตรก็ถึงแล้วครับ กาดแห่งนี้ นี่ครับกับข้าวก็หลากหลายนะอาหาร แต่ร้านไม่ค่อยเยอะท่านผู้ชม เป็นช่วง โควิดหรือเปล่าครับไม่ค่อยมีนะ แต่ก็ เปิดมั่งครับ แล้วก็พอมีอยู่ครับ
เอาอะไรดีนะ ดูก่อนนะเดี๋ยวเดินดูก่อน
เดินดูก่อนไหมซื้อไปก่อนเลยก็ได้ นี่ไงปลาอะไรอ่ะ หมูมะนาวอะไรอ่ะตรงนี้
แกง
เอาไหม
เอา กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็หมูมะนาว กินนี่ค่ะ
จิ้มจุ่มก็มีครับท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านี่ครับ ปลาหนึ่งมะนาวหมูมะนาวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงไปเลือกที่นั่งก่อนครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าเอาป้ายไปตั้งไว้ก่อนแล้วค่อย
ตรงนั้นไหม
เดี๋ยวเขาจะนำอาหารไปส่งให้เราเอง
ตรงนั้นไหมหรือว่า ตรงนี้
นี่ก็ได้แดดอะ ตรงนู้นแดด
แดดตรงไหน
นี่ไงตรงนี้อะ
ไม่เห็นไม่เห็นวิว
เห็นวิวอะไรดูอ้อมมุมนู้นก็ได้ นี่ครับท่านผู้ชมจะมีแค่มีให้เรานั่งครับนั่งพื้นนะแล้วก็จะนำอาหารมาส่งให้เราเอง
เลือกกันกระเดาบะ เลือกกันกระเดาบะ
ตรงไหน
กระเดาแต่ไม่กันมาลบนี่
ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้แล้วกันครับท่านผู้ชมวิวข้างหน้าก็เป็นน้ำตกนะนี่ครับ จะมีสระน้ำแล้วก็จะมี อยู่2โซนนะท่านผู้ชมก็คือฝั่งนู้นก็จะเป็นเหมือน เป็นร้าน กับข้าวเป็นร้านอาหารเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาสั่งน้ำครับผมก็คือสั่งชาเขียวไปนะ ก็ตามป้ายนะครับท่านผู้ชม นี่ยำขนมจีน แซ่บนัว
ข้ามซื้อยำไก่ เจ้าค่ะคนนี้ก่อนมากินมาเป็นหยังมันจะมีสมมตินะคะเคยกินของเพิ่นหรือยัง
ยัง
โอเคมันตรงโปรอันนี้บ้านไทยจากของจริงเด้อ อย่างเช่นมันจะมีปลาร้าบอกปลาร้าเขาติ๊กเขาต้นกำเนิดแล้วก็ระดับความเผ็ดที่จะได้เมนูละมัน40สมมตินะเจ้าเนาะ ท็อปปิ้งเพิ่มได้เจ้า
เอาไหม ยำปลาทูไหม
นี่ท่านผู้ชมก็จะมีเมนูครับก็คือยำปลาทูจีนนะ
เผ็ดถูกใจต้องเติมคนเดียว
ไหม
ยำขนมจีน
ปลาทู ไหม ยำไหมคะ
ปลาเผาก็มีครับท่านผู้ชม
ปลาหมูปิ้ง400
ไปเรื่อยๆครับกับโอ กิ๊ฟ Channel วันนี้อยู่ที่กาดมณีครับเชียงใหม่ครับผมมานั่งทานข้าวนะเปลี่ยนบรรยากาศครับกับข้างๆสระน้ำนะ นี่ครับผม เดี๋ยวยังไงผมจะแพนภาพไปเรื่อยๆแล้วกันนะพาท่านผู้ชมเดินดูเดินชม ภาพและบรรยากาศสถานที่แห่งนี้แล้วกันครับผมกาดมณีเชียงใหม่ บริเวณตรงนี้ก็นั่งได้ครับท่านผู้ชม นี่ พื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างครับก็คือร้านอาหารเป็นโซนๆนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนร้านอาหารเป็นนั่งโต๊ะสูงขึ้นมาหน่อยครับผม พักผ่อนหย่อนใจครับเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งครับผมแนะนำนะ ก็ลองมานั่งกันดูครับพักผ่อนเนาะถ้าใครมาเที่ยวเชียงใหม่นะ ลำพูนเชียงใหม่เนี่ยก็ลองแวะเข้ามาครับก็คืออยู่ไม่ไกลมากครับจากตัวเมืองเลยครับอยู่ในตัวเมืองแล้วครับท่านผู้ชม นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะ ผมว่าโอเคนะ นี่ครับท่านผู้ชม ใช้ได้เลยครับ บรรยากาศสถานที่แห่งนี้ ที่จอดรถก็กว้างขวางครับท่านผู้ชมจอดได้หลายสิบคันเลยครับไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถครับท่านผู้ชม ก็คือผมว่ามีเพียงพอครับท่านผู้ชมสำหรับที่จอดรถนะ นี่ครับตรงนี้ก็คือที่จอดรถนะ มีเพียงพอครับ นี่ บรรยากาศยามเย็นๆครับกับวันหยุดเนาะ เนี่ยตรงนี้เหมือนจะมีดนตรีสดครับท่านผู้ชมเหมือนเป็นโฟกซองเนาะมีเวทีมีอะไรครับท่านผู้ชม วันนี้โชคดีอาจจะได้ฟังเพลงครับกับสถานที่แห่งนี้ครับผมเนาะ บรรยากาศนี้ work มากครับท่านผู้ชม ห้องน้ำก็มีครับท่านผู้ชมเห็นอยู่ซีกนู้นนะห้องน้ำครับ ซีกตรงนู้นครับห้องน้ำฟรีครับผมนี่ครับ เลือกสรรที่นั่งได้เลยครับอยากที่นั่งตรงไหนอยากจับจองที่ตรงไหนก็ตามสบายครับท่านผู้ชม กับบรรยากาศยามเย็นครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อาหารก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็จะมียำ แล้วก็ อะไรวะจิ๊บ
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา
หมูมะนาว
หมูมะนาวนะ
หม่าล่า
หม่าล่าครับท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า
ยำขนมจีน
หม่าล่านี่แล้วก็ยำขนมจีนครับแล้วก็นี่
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มครับ หม้อใหญ่ครับ
ชุดเท่าไหร่
ไม่ชุดใหญ่ครับมันจะมีอยู่2ราคาครับท่านผู้ชมก็คือ ชุดละ140แล้วชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กก็99 บาทครับ เพิ่มนะครับก็คือ20 บาทครับเนี่ยครับจานละ20นะที่ผมเอามาครับตัวนี้20นี่ก็20เพิ่มครับ
ปลาหมึก
นี่ครับ
Look up at this girl like, let me get my words right. Cause if she catch me with you, then we going down like Suge Knight. I got a plan, you take your bag like that, then we gon' hit that gas. Make a U-turn 100 miles on the 90, gotta pray to God that we just do not crash. Okay, doke, acting OC like I just tried.
มาเลย
อันนี้คือไส้ย่างเป็นหม่าล่านะผงหม่าล่า อร่อยมากเลย เผ็ด เค็ม มัน หอม ครบรส อร่อย
นี่ ไม้เท่าไหร่
นะ อันนี้ไม้ละ10 บาทแต่อันนี้ไม้ละ5มันมี2ราคามี5 บาทกับ10 บาท กาดแม่อะไรนะ
หาดมณี
กาดแม่มณีเหรอ
ไม่รู้นะบางทีเขาเรียกแม่มณีบางทีก็มณีเฉยๆกาดมณี
อ๋อกาดมณีอ๋อนั่น กาดมณี
ใช่ไหมมีชื่ออยู่นะ
เออใช่
กาดมณี บรรยากาศยามเย็นเย็น นี่
อร่อยนะ กินยำยัง ยำขนมจีน
มีดนตรีสดด้วย
เขายังไม่เล่นเหรอ
ยัง
ประมาณกี่ทุ่ม
ไม่เหรอนั่นไงเขาเอามาตั้งเหรอ
เนี่ยนะ
โชคดีอาจจะได้ฟัง กับข้าวไม่แพงครับท่านผู้ชม นี่เท่าไหร่
69 บาทเนี่ย ไอ้นั้น40ยำขนมจีน อืม รุย ฝากท้องไว้กับกาดแม่มณีนะคะวันนี้ นานๆทีได้ออกบ้าน <laughs> เป็นไง อร่อยเนาะนัว แซ่บนัว
ตอนแรกมีน้องมาด้วยนะเสือเมฆครับท่านผู้ชมก็คือ ง่วงนอนเลยไม่มาเรียบร้อย
ผ่านแล้ว
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เวลา 6:45 ครับก็ ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วครับตอนนี้ก็มีเสียงดนตรีสดครับโฟกซองก็เริ่มเล่นกันแล้วครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ โอ้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่าครับนู่น ไกลๆครับผมจะซูมให้ดู นี่ นู่นครับ ก็คือจะมีการเล่นโฟกซองนะก็คือให้ความบันเทิงครับเป็นเสียงเพลงครับ ท่านผู้ชม นี่ก็คือภาพ รอบๆครับ จะทุ่มหนึ่งแล้วครับบรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม
บรรยากาศดีดี
สุดๆครับ นี่เนาะ นี่ครับเริ่มจะมีแสงไฟแสงสีเนาะ ดูเป็นแบบ feel อีก feel หนึ่งครับท่านผู้ชม ตอนนี้กับข้าวก็ นี่ครับ ลดเหลือน้อยแล้วแหละ <laughs> เหลือหน่อยนึงครับ แล้วก็นั่งฟังเพลงไปเรื่อยๆครับกับวันนี้เนาะโอ กิ๊ฟ Channel ครับอยู่ที่กาดมณีครับเชียงใหม่ครับผม ครับท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการมาเที่ยวกาดมณีครับเชียงใหม่กับบรรยากาศที่ ค่อนข้างที่จะดีครับกับแสงสีเนาะเสียงก็คือมีโฟกซองมีอาหาร ก็คือมีแค่เรานั่งครับเราสามารถจะไปเลือกซื้ออาหารเนาะ ด้านข้างๆครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ นี่ครับตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นโซนอาหารครับให้เราแบบ ซื้อแล้วก็สามารถจะนำมาทานบริเวณตรงที่ผมนั่งได้ครับแล้วด้านหน้านู้นก็จะเป็นโฟกซองครับก็จะมีพี่ๆมาเล่นโฟกซองให้เราฟังครับ นี่ก็คือภาพและบรรยากาศรวมๆครับของกาดมณีแห่งนี้ครับผม ท่านผู้ชมท่านใดว่างๆเนาะ ว่างเว้นจากการทำงานต้องการการพักผ่อนบรรยากาศแบบสบายๆครับก็ลอง เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งครับผมแนะนำเนาะกาดมณีครับอยู่เชียงใหม่ครับผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมไปกินไปเที่ยวไปทำอะไรที่ไหนยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ขอ ฝากช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม